สวัสดีค่ะ อ่าแอปเปิลป่า แอปเปิลลูกลูกนุ้ยเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ลูกเริ่มโตแล้วเอาไปตำส้มได้แล้วนี่ อ่า มีอยู่ต้นเดียวในท้องถิ่นของเรา แม่ภาจะเก็บไปตำส้มตำ ตำส้มแอปเปิล แอปเปิลป่าค่ะมันไม่หวาน เขาเอิ้นแอปเปิลขี้นกว่ะแอปเปิลน้อย เอาไปตำส้ม แซ่บ ตำใส่สับปะรดแซ่บแซ่บด้วยพี่น้อง นี่ พอดีเลยซื้อสับปะรดมามีอยู่หน่วยหนึ่ง แต่เสียอย่างเดียวไม่มีเพื่อนกิน ถ้ามีเพื่อนกินด้วยนี่ป๊าดมันแซ่บคักเด้ อยู่ข้างน้ำ แม่ภาจะเก็บก่อนที่นกจะกินก่อน รออีกสักสักวีค บรรยากาศครึ้มครึ้ม แต่ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดออสเตรเลีย ฮัลโหล ฮัลโหล พาน้องหมามาเดินก่อนที่เราจะไป เที่ยวงาน นูโด night market แล้วก็ light show ค่ะ ลมพัดโวยโวย ท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะมา เขาว่าฝนจะมา ถ้าไปเที่ยว night market ก็ไม่อยากเจอเท่าไหร่เด้อฝนนี่ ลมบือวือมาแล้วพี่น้องเอ้ย พูนะพูนะพูนะฝนมาแล้ว ย่อยลงมาแล้วค่ะ อะโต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  มาถึงหน้าบ้านเห็นผู้มาเยือนค่ะทุกคน นี่ผู้มาเยือน มากอดอกไม้อยู่หน้าบ้านจ้ะ ดอกไฮเดรนเยียของแม่ภา มี รับมีแขกมาเยือนค่ะ มามาชมสวนดอกไม้ก้อย เอิ้นแม่งหยังนี่เขาเอิ้นอิหยังเขาเอิ้นโต งวงช้างบ่
Down there, no?
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามา ในเมืองค่ะ เรากำลังจะข้ามสะพานไป จะสังเกตได้ว่าเหมือนมีอะไรขาวๆ ลอยผ่านสะพานเหมือนควัน แต่จริงๆแล้วเป็นน้ำค่ะ น้ำน้ำพุ น้ำพุใหญ่ใน Burry Griffin Lake ค่ะ ก็พ่นน้ำพุ ลมก็จะพัดเป็น เป็นฝอย เปียกหมดเลยทุกคนเลยโอ้เป็นสีรุ้งด้วยโอ้ยดู
In four hundred meters, take the King Edward Terrace exit towards Tourist Drive seven, Parliamentary Zone.
<laughs> It's amazing. ว้าว น้ำพุแรงมาก เข้าใกล้เข้าทุกที รถก็ติดแล้วค่ะ พ่อบ้านก็เริ่มจะดราม่าแหละ รถติด ไม่ชอบรถติด เดินเอาเสื้อกันหนาวให้ ใจดี
Jacket on, mate.
โอ้ใจดี น่ารัก
I can't think I was leaving.
ต้องใส่แจ็คเก็ตหนาวมาก ฟาดประมาณสิบหนาว
Yeah, my jacket.
มากแล้วลม
Yeah.
ใส่แจ็คเก็ตผู้บ่าวหนาวหลายพี่น้องเอ้ยคนก็หลายเขากำลังมาเพราะว่าไฟเขาจะเริ่มสองทุ่มครึ่งขณะนี้ What time is it? Quarter past eight สิบห้านาทีไฟโชว์จะเริ่มท้องฟ้าสวยมาก สวยค่ะ นี่คือ National Library ของออสเตรเลียค่ะ เขาจะมีไฟโชว์ตอนกลางคืน เรากำลังเดินทางไปสู่ที่ไหนสักแห่ง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าไปไหน เดินตามคนไปเรื่อยๆ ไปหาตลาด market นู่นคือน้ำพุ น้ำพุแรงมาก น้ำพุกลางแม่น้ำตรงนี้ ทะเลสาบ แรงมาก ลมพัดจนจนเปียก รถที่ผ่านสะพาน เหมือนน้ำฝนเลยค่ะ You ready?
Ready for food, yeah.
ได้กินฟู้ด
Ready for crowd.
ได้กินอาหาร
I want the,
ได้กินอาหาร
I want the crowd.
<laughs> ไม่ไม่ชอบคนเยอะแต่ได้กินอาหารแล้วแบบจมูก
It's the food.
จมูกยกสูงเลย <laughs> รีบเลย
Don't like crowds.
Don't like crowd,
No, no crowds.
but you smell food, you can't stop. ไม่ชอบคนเยอะแต่ได้กินอาหารต้องรีบ หยุดไม่ได้แล้ว เป็นของธรรมชาติถึงแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ แม่ผามาอีกแล แล้ว วันนี้เรามา night market
How do we get in?
ปกติเขาเรียก Noodle night market. Why people still in line here? อ๋อ the shop, the line for the shop.
Toilet.
คนเยอะมาก
Toilet.
ทางนั้นไฟเริ่มโชว์แล้ว ไลน์เข้าห้องน้ำกัน โอ้ ร้านอาหารคนเยอะ
Radioactive, oh.
เราอยู่ข้างบนค่ะ คนข้างล่าง ตลาดเขาอยู่ข้างล่างก็มีเราทำไมอยู่ข้างบน ข้างบนมีสามสี่ร้าน คนยาวมาก ร้าน ได้กินยังบ่นี่จ้ะวะ เดินไปข้างล่างกัน เดินไปทางนี้กันค่ะ ข้างบนคนเยอะ สวยงาม Hungry man, Hungry man. <laughs> ศูนย์แล้ว ร้านค้าคนหลาย <laughs> Hungry, <laughs> Hungry, you eat me. เดินไปใต้สะพาน เราก็เข้าสู่ เข้าสู่ ตัว night market
Oh, look at the fucking line.
คน เข้าแถวป๊าดพี่น้องเอ้ย พอไล่พอบ้านไปต่อคิวทั้งไม่ละ แถวนี้มันยาว คนข้างบนก็เยอะ ได้แล้วแนวกินเพิ่น โอ้มีแห้งแล้ว มีแห้งแล้ว เบิ่งผู้ขาดิแถวพูน Go to sit มาแล้ว
I'm just going to sit here.
Yes. ไปนั่งกิน บ่ได้เอาปิกนิกมา อืม
It's getting darker, Dad. Hey, Dad, look. Does Dad, look, The birds are getting a lot in light. Nice job, birdies. Getting some light. I think it scared them all off, Dad. It looks like they're getting a little separated.
I know.
Get over there, bird. Look, all
คนนั่งเบิ่งข้างเทิง
All flocks not together, Dad. Look. Half
ร้านค้ามีหลายทางแต่ว่าคนเยอะมาก
Cool, Dad. It's confusing them.
นั่งเป็นตะลุตนหลังจากต่อคิว ครึ่งชั่วโมงผ่านไป Jumping pork แซ่บบอ Good ว้านคนหลายคักแน่พี่น้องเอ้ยพวกนะกว่าจะได้กินแซ่บ <laughs> แซ่บเนี่ยมันถ่าโดนแล้วมันหิว <laughs> กินอิ่มแล้วเราจะไปดูไฟกันต่อค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมมาดูไฟด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, when we left home, it was beautiful.
Highway is very summery.